สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูชนนะคะ ค่ะ คุณครูชนนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆมาทบทวนนะคะ พยัญชนะนะคะ ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมที่จะไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษกันหรือยังคะ ไปทบทวนกันเลยค่ะเด็กๆ G H I ค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ
G giraffe giraffe G giraffe giraffe Hand มือ H H hand มือ I ink หมึก I ink หมึก ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ G giraffe giraffe G giraffe giraffe S H hand มือ H H hand มือ I ink หมึก I ink หมึก ค่ะ เด็กๆทบทวนด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษ รู้จักกันไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆทบทวนคลิปวิดีโอทุกๆคลิปเลยนะคะ ที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ ออกนอกบ้านสวมแมสนะคะ ล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ